สวัสดีครับ บรรดาลูกพ่อทุกท่าน ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์พ่อจตุคามรามเทพ และท่านพลตำรวจโทสรรเพชญ ธรรมาธิกุล วันนี้ผมได้นำเอาบทความที่ท่านพลตำรวจโทสรรเพชญ ธรรมาธิกุล ได้เขียนไว้มานำเสนอในรูปแบบ Podcast เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้ขอนำเสนอบทความเรื่อง ตำนานการสร้างพระผงจตุคามรามเทพ ความหมายของสีหลักทั้งสาม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ตำนานการสร้างพระผงจตุคามรามเทพ วัตถุมงคล หลักเมืองนครศรีธรรมราช หรือพระจตุคามรามเทพ ซึ่งองค์จตุคามรามเทพ และผมพลตำรวจโทสรรเพชญ ธรรมาธิกุล ร่วมกันสร้างขึ้นในพ.ศ. 2530 สืบมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเภทเนื้อผง มีสีหลักอยู่เพียง3สีเท่านั้นคือ สีขาว สีแดง สีดำ เหตุที่สร้างสีหลักเพียง3สี ก็เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงสัญลักษณ์ แห่งความหมายของรากฐานการกำเนิดสรรพสิ่ง ขึ้นมาในโลกตามธรรมชาติ บอกให้รู้ว่ามาจากระบบแสงในจักรวาล และระบบธาตุในโลก ระบบแสงในจักรวาล แหล่งก่อเกิดแสงในจักรวาลก็คือ ดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ ส่องแสงสว่างและพลังความร้อนมายังโลก สร้างความอบอุ่นให้แก่โลกสำหรับเป็นแหล่งก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตและธรรมชาติ การโคจรของดวงอาทิตย์ไปตามเส้นสุริยวิถี ในยามรุ่งอรุณวันใหม่ ปลุกสัตว์โลกให้พลิกฟื้นตื่นจากหลับไหลเหมือนดังตายไปตลอดราตรีกาล ให้กลับมามีชีวิตใหม่ มีสีสันสดใส เรียกกันว่า แสงเงินแสงทอง อุปมาเป็นสีขาว ดวงอาทิตย์โคจรไปในจักรการราศีใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงต่อ 1 ราศี นับตั้งแต่ดวงอาทิตย์เริ่มทอแสง ไปจนกระทั่งถึงจุดกึ่งกลางของเส้นสุริยวิถี ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง แสงอาทิตย์แผดกล้าทวีความร้อนแรงในยามเที่ยงวัน อุปมาเป็นสีแดง ต่อจากนั้นแสงอาทิตย์เริ่มลดความร้อนแรงลงไปตามลำดับ จนกระทั่งลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตก โลกของเราตกอยู่ในความมืดมิดของราตรีกาลอยู่เป็นเวลานาน 12 ชั่วโมง อุปมาเป็นสีด ดังนั้นการกำหนดสีหลักของวัตถุมงคลตามดาราศาสตร์แห่งจักรวาล จึงยึดถือความจริงแท้ของธรรมชาติเป็นเกณฑ์ ไม่สามารถทำขึ้นตามใจชอบได้ เช่นเดียวกับหลักอภิปรัชญาของจีน ซึ่งเป็นชาติเก่าแก่ เป็นบ่อเกิดของอารยธรรมอันสูงส่งของโลก ก็เชื่อว่าสรรพสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในโลกมาจากสิ่งสำคัญสำคัญสองประการคือ หยางกับหยิน คำว่าหยางกับหยินหมายถึงพระอาทิตย์ พระจันทร์ หรืออาจหมายถึงโปรตอน อิเล็กตรอนก็ได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็เพื่อสะท้อนสัญลักษณ์ แทนความหมายให้เข้าใจถึงโลกภาคกลางวัน และโลกภาคกลางคืน นักอภิปรัชญาจีนจึงได้ประดิษฐ์คิดค้นสร้างแผนภูมิของหยางและหยิน โดยกำหนดให้เป็นรูปวงกลม ครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว อีกครึ่งหนึ่งเป็นสีดำ ในรูปครึ่งวงกลมสีขาวทำเป็นรูปตาปลาสีดำ ในรูปครึ่งวงกลมสีดำทำให้เป็นรูปตาปลาสีขาว เรียกว่าไทเก๊กโต เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนความหมายให้ระลึกว่า โลกของเรามีสองภาคคือ ภาคกลางวันและภาคกลางคืน ชีวิตของเราก็มีสองด้านคือ ความสุขและความทุกข์ สรรพสิ่งที่เกิดมาในโลกย่อมมีสองด้านคู่กันเสมอ เรียกว่าทวิลักษณ์ แต่หลักอภิปรัชญาจีนยึดถือแต่เพียงสองสีคือ สีขาวกับสีดำ ถ้าหากว่ายังมีผู้สงสัยว่าเหตุใดวัตถุหลักเมืองนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระผงสุริยันจันทราที่สร้างขึ้นในพ.ศ. 2530 จึงมีหลายสี เช่น สีผงไม้ตะเคียนทอง สีเปลือกมังคุด สีเขียวหยก เป็นต้น ขอเรียนให้ทราบว่า เหตุที่พระผงสุริยันจันทรามีหลายสี นอกเหนือไปจากสีหลักคือ สีขาว สีแดง สีดำ ก็เพราะว่าองค์จตุคามรามเทพต้องการให้สร้างสีสันอันบรรเจิดของระบบธาตุในโลก เมื่อเกิดปฏิกิริยากับระบบแสงแห่งจักรวาล สามารถเปลี่ยนแปลงรูปกายให้เกิดเป็นสีสันพิสดาร เช่น เนื้อผงสีขาว เมื่อผสมผสานกับว่านยาสมุนไพรจากเทือกเขาหลวง เปลี่ยนแปลงเป็นสีเปลือกมังคุด หรือผงตะไบมีดจตุคามรามเทพ เมื่อนำไปผสมแปรรูปเป็นสีเขียวหยกดังนี้เป็นต้น และยังเป็นการนำศิลปวิทยาการแห่งนวัตกรรมใหม่ มาสร้างสรรค์วัตถุมงคล เพื่อให้ได้เห็นได้ชัดเจนว่ามีความแตกต่างกับวัตถุมงคลของพุทธศาสนา และยังประกาศว่าสร้างขึ้นจากองค์ความรู้ในศาสตร์แห่งจักรวาล เหมือนดังนักวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์คิดค้นสร้างเครื่องมือเครื่องใช้มหัศจรรย์ในโลก อย่างที่ไม่มีใครเคยคาดคิดถึง และไม่มีใครทำได้มาก่อน แต่อย่างไรก็ตามหากยังมีผู้สนใจสงสัยว่า สีพิเศษของวัตถุมงคล หลักเมืองนครศรีธรรมราช หรือพระจตุคามรามเทพที่แท้จริงคือสีอะไร ขอตอบอย่างไม่ลังเลว่า คือสีทอง หรือปิดทอง Podcast นี้ห้ามนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ผู้จัดทำขอน้อมนำกุศลผลบุญใด ๆ ที่ได้จากการทำ Podcast นี้ อุทิศแด่ดวงวิญญาณของท่านพลตำรวจโทสรรเพชญ ธรรมาธิกุล ผู้สร้างเสาหลักเมือง และศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช และออกแบบเสาหลักเมืองศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์และผู้เป็นประธานในการจัดสร้างเทวาลัยจตุคามรามเทพอำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ